มาเก่ามาเกียมาเกียมาเก่า สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับสำหรับ SY 205C ทีมงาน เสียเล็กนนทรีย์นะครับ หรือว่าพี่เล็ก ของเรานะครับพี่เล็ก แกไม่ได้เข้าหน้างานนี้นะ พอดีแกมีอีกหน้างานหนึ่งนะครับ วิ่งดินอยู่อีกหน้างาน นี้จะเป็น งาน ปรับพื้นที่ นะครับ ทำสวนทุเรียน นะตอนนี้ก็ลง ตั้งแต่มาเช้านู่นนะครับ อยู่สูงๆตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เก็บไล่ระดับอยู่นะครับ เกี่ยดินนะครับ ให้ เพื่อลดความลาดชันนะครับ ลดความลาดชัน ของสวนทุเรียนนะครับ เพราะเดี๋ยวพอจบจากนี้ก็จะมี งานปั้นโคกนะครับ ปั้นโคกทุเรียนต่อ ของ นะครับ ทีมงาน โอ้ลมเย็นลมเย็นแล้วครับ ไอ้ลมเย็นน่ะท่านผู้ชมเห็นไหมให้มืดๆตรงนู้นน่ะ <laughs> โอ้กลัวจะมาเหลือเกินอย่ามาเด้ออย่าเฝ้าเด้อ อย่าเฝ้าเด้อครับ ขอให้ผมถ่ายรถก่อน ถ่ายแล้วจังค่อยมาก็ได้นะ อย่าเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ถ่ายรถแล้วแล้วก็สิตกก็ตกนะ ยามมื้อแลงก็ตกได้เนาะ ตอนนี้เฮ็ดงานก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เป็นไงท่านผู้ชมวิวสวยไหมครับวันนี้ นะก็ได้ชมมาหลาย EP แล้วเนาะ เนี่ยครับเราก็ยังอยู่กัน ที่นี่แหละครับนะ บ้านม่วงนะครับ ตำบลนนทรีย์อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ มาดูเจ้า SY 205C ทำงานกัน นะครับ จริงๆทีมงานในจังหวัดตราดก็มีหลากหลายนะแต่ว่า ก็ยัง ไม่แสดงตัวนะครับหรือ อาจจะยัง ไม่รู้จักนะครับช่องทางประชาสัมพันธ์ ต่างๆก็ทีมงานไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ยินดีไปเสมอนะครับถ้าพร้อมนะ ค่าน้ำมันผมมีนะครับ เวลาว่างผมมีนะครับ นะผมก็จะไปให้ นะครับเหมือนแบบนี้ครับ นะ มาดูโอ้ตอนนี้เกียร์ไล่ระดับค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ จากเมื่อเช้าอยู่นู่นนะอยู่ตรงปูนนะครับนู่นนะ ปูนหินใหญ่ๆนะครับนั่นนะ ปูนนะลงมาแล้วนะครับ ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอย พอชักอากาศชักร้อนๆไอ้เจ้ากิมบอลผมมันก็เริ่มเอ๋อแล้วนะท่านผู้ชม แต่มันก็ดีกว่านะครับดีกว่าใช้มือนะครับมือเปล่าสู้ไม่ไหว มือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะ เจ๊งกระบงเลยนะครับ นู่นมาแล้วท่านผู้ชม นู่นนะครับฝน ลูกเขานู่นนะครับ มารอลุ้นกัน ว่าจะไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า โอ้อย่าเพิ่งมานะครับตกที่อื่นก่อน ผมขอถ่ายรถก่อนได้บอ ขอถ่ายรถก่อนได้ไหม นะครับ โอ้ นะครับเริ่มอันนี้เริ่มเป็นงานประณีตแล้วนะครับ รถองศาก็ยืนเอียงพอสมควรเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เป็นงานรถ โอ้โห เวแล้วครับท่านผู้ชม ใส่สติกเกอร์ไว้ที่กางเกงหลังแล้วเผื่อไปนั่งทับดิน ตายละ เลอะหมดเลย ไม่เป็นไรนะครับทางหน้าสติกเกอร์ยังไม่มีปัญหาครับพอดีเอามาฝากป๋า ให้เอาไปติดรถนะครับ โอ้โห ยืนอย่างเอียงเลยท่านผู้ชม เป็นผมนี่ผมก็เสียวนะ ดูในวิดีโออาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ แหมอยากให้มาเห็นด้วยตาเปล่าจริงๆครับ พอเดี๋ยวเกี่ยตรงนี้เสร็จก็ขึ้นไปดึงชุดใหม่ลงมาอีกนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอ้บรรยากาศ แดดมาได้แป๊บเดียวเองท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ ครึ้มมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้อย่าเพิ่งถึงเด้อครับ ฝนอย่าเพิ่งมานะครับให้ผมถ่ายงานเสร็จก่อน ชมกันไปยาวๆได้เลยนะครับ เอ๊ะทำไมมัน หันไม่ตรงอีกแล้วท่านผู้ชม ไม้กิมบอล ชักจะเออแล้วครับ ก็ งานเกลี่ย นะครับเกือบ 100% ละของชุดนี้นะครับที่ดึงลงมา ก็ เดี๋ยวมารอชมนะครับว่า EP ต่อไปนะครับจะไป ดึงดินจากตรงไหนต่อ นะครับเพื่อจะเอาลงมาไว้ข้างล่างอีกนะครับในตอนนี้ก็ความชันก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ เมื่อเช้านี่ชันเอียดเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูแล้วถูกใจก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ทาง EXCAVATOR THAILAND ได้มาถ่ายทำคลิป นี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ